สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ 699,000 บาท โดยคันนี้ผมแต่งรอบคันเพื่อเตรียมความพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าจังหวัดโคราชเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า XL Plus ที่แต่งรอบคันแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรบ้างพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับคันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นตัวอักษร Ford นะครับ ตัวอักษร Ford นี้เราก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับอย่างคันนี้จะเป็นสีดำขอบแดง พร้อมไฟ LED สีขาวนะครับ3ดวง ด้านบนมีการติดสกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่นะครับโลโก้รูปแรดนะครับสี two-tone นะครับดำเงาตัดดำด้านแล้วก็ เดิน เล่นลวดลายเป็นสีแดงตัดกับตัวสีดำของตัวรถนะครับ ก็ทำให้รถดูดุมากขึ้นนะครับ คันนี้มีการอัปเกรดไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าเป็นแบบ เลนส์โปรเจคเตอร์นะครับพร้อม หลอดไฟสีแดงนะครับเป็น Red Eye มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับกระพริบตามไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ก็เพิ่มความแตกต่างให้กับตัวโคมไฟหน้าแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับซึ่งรุ่นเดิมจะเป็น โคม Multi Reflector หลอด HID ปกตินะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับคันนี้มีการติดตั้งซุ้มล้อนะครับขนาด6นิ้วพร้อมหมุดนะครับ รับกับตัวล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะครับ16นิ้ว ใส่ยาง Monster ให้ด้วยนะครับตัวยาง Monster เนี่ยก็เวลาวิ่งค่อนข้างเงียบนะครับแล้วก็เกาะถนนได้ดีนะครับ ตัวสเปคเนี่ยสเปคยางก็จะเป็น 265 70 R16 นะครับ ลายดอกยางก็จะค่อนข้างดุเลยนะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับคันนี้มีการติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างให้กับคุณลูกค้านะครับตัวสติกเกอร์ก็มีแบบมีลายให้เลือก หลายแบบเลยนะครับ ติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับเลือกระดับความเข้มได้อย่างคันนี้ก็อยู่ประมาณ 80 นะครับ โดยปกติก็จะมีให้เลือก 40 60 และ 80 นะครับ ติดตั้งกันสาดประตูนะครับ เผื่อช่วงหน้าฝนหรือหน้าร้อนก็ได้ใช้งาน ขยับมาด้านท้ายกระบะนะครับติดตั้ง roll bar เหล็กนะครับของ Outlander ให้เลยนะครับ ก็ยึดเจาะติดกับตัวถังนะครับแข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ติดตั้งฝาปิดถังน้ำมันสีดำให้นะครับ รับกับล้อซุ้มล้อที่เราติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะครับ ด้านท้ายเรามีใส่ครอบไฟท้ายสีดำด้านให้กับคุณลูกค้านะครับ เพิ่มมิติให้กับไฟท้ายนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็ หรือฝากระบะท้ายเนี่ยก็เรามีการใส่สติกเกอร์ตกแต่งลวดลายให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กนะครับ เดิมยังไม่มีกันชนท้ายนะครับสำหรับรุ่นนี้ตัวนี้ก็ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กมาให้ด้วยนะครับ พร้อมห่วงลากจูงทรงโอเมก้าสีแดงนะครับ เราไปดูด้านในกันครับ สำหรับด้านในนะครับมีการใส่เบาะหนังนะครับเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหนังเองหรือว่าตัวแผงประตูนะครับ ก็เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับภายในห้องโดยสารแล้วก็ตัวเบาะยังมีสกรีนหรือมีปักคำว่า Next Gen Ranger ให้ด้วยนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้ภายในห้องโดยสารนะครับ จบไปแล้วนะครับกับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับคันที่เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยก็ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 099-626-5262 หรือช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มก็ผมเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามีรุ่นไหนมาแนะนำเดี๋ยวผมนำมาแนะนำให้อีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ